ป่าเปิดแล้ว
ฉันรู้แล้วว่าเปิดแล้ว แต่ฉันสงสัยว่าอะไรที่ทำให้มันเปิด แล้วมันเปิดได้ยังไง
แบบนี้ แสดงว่าต้องมีใครเจอหัวคทาสิงห์ หรือไม่ก็อนัตตาเทวไลยอย่างแน่นอน
นั่นรังสีมา
รังสีมา
ระวังนะครับ
โอ๊ย
บอกให้ระวังไง คุณรังสีมา
ส่งคทาสิงห์มา แล้วฉันจะปล่อยนางซินดาไป
อย่าไต อย่าให้นะ
ปล่อยคุณสรินดาเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย คุณซี่ พอแล้วผมยอมแล้ว มาเอาคาถาสิงไป
อย่า
ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มันมา
คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
โอ้โห นี่แค่หัวเองนะ อานุภาพมันเป็นขนาดนี้เลย
ด้ามก็ไม่แพ้กันหรอก ฉันน่ะเคยเห็นอานุภาพของด้ามมาแล้ว
จริงเหรอวะเฮ้ย โอ้ยนี่ถ้ามันมาต่อกันได้นะ รับรองมันแจ๋วแหววเลย ไม่มีศาสตราวุธใดสู้มันได้ นี่ละนี่ละ ที่มันจะพาเราไปหาสมบัติได้
ให้ได้มาก่อนเถอะ เดี๋ยวเราก็รู้
แล้วเราจะได้มันมายังไง ฮะ
รังสีมา
ฮะ รังสีมาเหรอ
บัคกะบูอินเตอร์